ฉีดแบบแรงมาก
จะไปกับไป จับปุย ตุยตุยจับปี
อืม
แล้วก็นูหน่อยเพื่อเที่ยวหน่อยจ้ะ
อืมพูดให้มันรู้เรื่องหน่อย
คนกุมไปบูบาเป็นน้องก็
อืม วาดอะไรคะเนี่ย
นั่นจิงโกกับ
สิงโตครับ สิงโตสีอะไรครับ
ชีวิต
อืม
ชีวิตปะ
อ๋อ
ดี ดีเขียนช้าง
อ๋อเขียนช้างเหรอโอ้โห
มา
มีงาไหมช้างมีงาไหม
ไม่
อืม
ร้าน
ช้างอยู่ไหน อ่าเอาเด้อ
นี่นี่
ลายแทง
หมู
เขียนเลขหน่อยนี่เป็นเลขอะไร เวออกสักตัวสิ
อันนี้เลข
เลขอะไร อ๋อนี่คือเลขอาทดไว้เนาะ
2 2 3 4
มีเลขอะไรบ้าง อืมอืม
ที่ป้าป้าจะ
อืม
ป้าป้าไม่ ป้าป้าไม่กิน
อืมไส้มันกดเข้าไปหมดแล้วเวกดแรงเกินไป ใช่ไหม เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไส้ไหม
เปลี่ยนได้
โอเค Morning และสวัสดีเพื่อนทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero และนี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำเช้าวัน พุธที่ 29 มกราคม ปี 2568 นะฮะก็ ต้องเรียกว่าเซนเจียยุอีซินนี่หัวชัยนะครับ สุขสันต์วันตรุษจีนครับ เพื่อนๆทุกคนขอให้ ใครที่เดินทางท่องเที่ยวก็ขอให้ ปลอดภัยนะครับ กลับมามีโชคมีชัยมีเงินมีทองรวยๆเฮงๆกันทุกคนครับผมมาเดี๋ยวเรามาดู อัปเดตหุ้นที่ให้ไว้เมื่อวานนะฮะ ก็จะมีเดลต้าโอ้ยมันก็อยู่อย่างนี้แหละนะ บอกแล้ว เหมือนสั่งได้ สั่งว่าอะไร สั่งว่าหลุด 136 แล้วสั่งว่าอะไร สั่งว่าเด้งกลับ โอเคไหม หลังจากชุดนี้นะหลังจากชุดนี้ไปนะ จากตรงนี้นะฮะ จะเป็นการวิ่งขึ้นแล้วนะ นะแต่วิ่งขึ้นเนี่ยเดลต้าจะไม่ทำไฮเหนือ 150 แล้วก็เดี๋ยวรอดู A shape ใครที่จะเล่นเดลต้าเนี่ยเล่นได้เลยนะครับนี่เล่นได้เลย แล้วก็วาง stop loss เอาไว้ที่ 130 ได้เลย มองแนวต้านที่ 150 มี gap อยู่ประมาณ 10 นิดๆลองดูนะครับกำไรก็น่าจะสัก 7% น่าจะได้นะครับ CPN Lead อยู่ที่เดิมก็ไม่มีอะไรต้องอัปเดตเนาะ Stop Loss ใช้เป็น 12.2 ก็ได้นะครับ BEM ก็ยก Stop Loss มาไว้ที่ 6.80 iNet สวยนะครับ รออย่างเงี้ยไม่น่าจะเกินอีก 3 วันน่าจะวิ่งนะ stop loss ใช้เป็น 5.7 นะครับทีแมนไปแล้วนะไปแล้ว <laughs> เวลาจะชอบพูดว่าไปอีกแล้ว <laughs> stop loss จะอยู่ที่ 15 ถ้วนนะฮะ AS สวยงามนะครับ ขอใช้ stop loss ที่ 3.16 แล้วก็ next ตรงนี้ขอใช้ stop loss ด้านล่างนะฮะ 0.67 เดี๋ยววันนี้ยกก็ค่อยยกตามแล้วกันเนาะ ก่อนจะไปเช็ค หุ้นติดสแกนวันนี้นะครับ ขอเช็คตลาดดูก่อน นั่นไง นั่นไง หลุด low ไหมครับ หลุด low ไหม low ไปทำที่ 1334.26 หลุด low เรียบร้อย เพราะว่า low เดิมทำไว้ที่ 1334.79 หลุดไปนิดนึง แล้วก็ดึงกลับคืนเข้ามาทันทีนะ ชุดนี้จะเป็นชุดของการวิ่งขึ้นแล้วนะครับนี่ ตรงนี้นะจะวิ่งขึ้น แต่คิดว่าไม่น่าจะเกิน 1,360 ก่อนที่จะย่อลงต่อเนาะ ในระยะสั้น ในระยะสั้นตรงนี้นะครับ สามารถเล่นสัญญา L ได้นะเปิด long ได้นะครับ แต่ว่าสั้นๆนะ อย่าคิดว่าเปิด long แล้วมันจะไป ผมคิดว่าน่าจะเล่นในระยะเวลาไม่เกิน 3 วัน มันมีโอกาสกระชากกระชากกระชาก ส่วนใครที่รอสัญญาหลักอยู่แล้ว ก็คือสัญญา S หรือว่า short ก็เดี๋ยวมันเด้งขึ้นนะฮะ ก็เดี๋ยวไปรอ short เนี่ย นี่ตรงนี้มันดึงนะฮะมันจะดึงกลับได้เลยนะครับดึงดึงดึงผมว่าใครที่ไปรอเล่นอย่างตรงเนี้ยที่ผมดูนะ แนวต้านมันอยู่ที่ 890 แต่ว่าใน S50 H25 ตัวเลขมันจะเพี้ยนเพี้ยนกันนิดนึง อยากให้เข้าใจผมด้วยนะแบบเฮ้ยทำไมตัวเลขมันเพี้ยนไป อันนี้มันดูเซ็ต50ของ Finansia นะ ตัวเลขมันจะไม่ตรงกันเป๊ะนะครับ ต้องขออภัยนะ แต่อันนี้บอกได้เลยว่ามันจะดึงกลับดึงกลับน่าจะ2-3วันแถวๆนี้แล้วก็ดิดลงต่อเนาะเพราะฉะนั้นใครที่มองขาลงอยู่แล้ว ก็รอครับ2-3วัน แต่ถ้าเกิดใครที่ใจร้อนอยากจะเล่นเล่นรอบเล็กๆเล็กๆมากๆเนี่ยก็เปิด L ไว้ได้เลย โอเคไหม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหุ้นติดสแกนของวันนี้กันบ้างนะครับ มีตัวไหน มี CBG CBG จะเล่นได้กรณีเดียวคือวันนี้ปิดเขียวสัก 76 บาท ไปใกล้ๆท้ายตลาดก็ได้ปิดสัก 76 อย่างนี้เล่นได้นะครับ ส่วน stop loss เอาไว้ที่ฐานของแท่งวันนี้ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ กราฟดึงกลับสวยนะ อย่างนี้เล่นได้นะครับ วาง stop loss ที่ 59 กรอบเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเกิน 61.5 นะ น่าจะเบรกนะครับ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง 1-2 สัปดาห์ ต่อด้วย OKJ สวยเลยนะ stop loss ชัดนะฮะ 15.30 แนวต้าน 17.00 นะครับ ORI กับตัวขึ้นย่อยสวย stop loss อยู่ที่ 3.42 แนวต้านประมาณ 3.8 นะครับ แล้วก็ Smart นี่ดึงได้ดีนะครับ stop loss นี่จริงๆ ควรจะใช้สัก 6.7 นะครับ แต่ว่า ผมว่า มันมีโอกาสสะบัดหลุด ผมใช้เป็น 6.55 แล้วกัน นะตรงนี้ถ้าวันนี้ ยืนได้แถวเนี้ยนะ 6.75 สามารถซื้อได้นะครับ แล้วก็มีโอกาสเบรกด้วย ถ้าเบรกกรอบนี้ก็น่าจะไปเล่นแถวๆสัก 7.50 ต่อด้วยสวัสด์ครับ กรอบนี้เล่นได้เลยนะครับ stop loss อยู่ที่ 38.25 แนวต้าน 42 บาท เอฟเฟกมาแล้ว มาแล้ว 1 2 3 4 5 วิ่งทั้งที่ 5 จริง ๆ ด้วยนะฮะ แนวต้านอยู่ 3 บาทอีกนิดนึงนะฮะ stop loss ก็ 2.76 SNPS วิ่งแล้วนะฮะ 1 2 3 4 5 วิ่งแท่งที่ 5 เหมือนกันนะครับ แนวต้าน 5.85 stop loss 5.40 อันนี้เล่นได้เลยเนาะ TU เล่นได้เลยเหมือนกันนะครับ ระยะเวลาในการเล่นประมาณ 3-5 วัน stop loss 11.6 แนวต้าน 13.1 นะครับ แล้วก็ UChem ตัวนี้ก็เล่นได้เลยนะครับ stop loss จะลึกนิดนึงนะ คือเล่นได้เลยเล่นได้เลยเนี่ยไม่ใช่แบบเอาตัวไหนก็กวาดนะ คือ กรุณาไปดู stop loss ด้วยนะฮะ ว่ามันเกินใจรับไหวไหม ถ้าเกินก็ อาจจะต้องไปเล่นตัวที่เรารับได้นะฮะ เช่นอย่างตัวนี้ stop loss อยู่ที่ 53 ตังค์ แต่แนวต้านก็มีโอกาสที่จะ break 68 ตังค์ได้เหมือนกันนะครับ น่าจะไปแถวๆ75 ตังค์อ่ะ ลองดู ก็จบลงไปแล้วนะครับ ใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดไปได้เลย ส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้ เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันต่อในช่วงท้ายคลิป แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ช่วงนี้เป็น sideway down เราก็ยังย้ำกันมาอยู่ตลอดนะ ผมมีทางเลือกให้ 3 ทางนะฮะ หนึ่งคือไม่เก็บเงินสดก็เล่นสั้นแบบสั้นเลยนะ ห้ามติดหุ้น ห้ามติดดอยเด็ดขาด ถ้าติดต้อง cut ทางที่ 2 คือเทรดทองครับ ผมมีกลุ่มไว้ให้ ใครที่สมัครก็ add ไลน์มาได้นะครับ หลังๆก็มีคนทักเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เยอะมากๆ คือช่วงนี้คือคนจะทักเข้ามาเรื่องของ TFEX อันนี้เป็นทางรอดทางที่ 3 ครับ คือการเทรด TFEX ใครที่เป็นมือใหม่นะฮะ เรามีเจ้าหน้าที่ที่คอย support ดูแลเนาะ โทรมาปรึกษากันได้ครับที่เบอร์ที่ให้ไว้ตรงนี้ ผมมีเจ้าหน้าที่คอยตอบคำถามให้ สนใจก็ดูรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมปักหมุดเอาไว้ เรามาดูคำถามกันบ้างนะครับทุกท่านก็จะมาคอมเมนต์ตรุษจีนกันนะแบม กลับตัวขึ้นย่อยเข้าเล่นได้เลยหรือรอย่อครับ ต้องรอขึ้นพักทะลุอีกรอบเพื่อยืนยันการกลับตัวหรือเปล่า แบมเหรอฮะกลับตัวแล้วเหรอครับ แบม อ๋อ ชุดอย่างนี้มันอ่อนแอนะคือพูดกันตรงๆนะตรงนี้เป็นการกลับตัวขึ้นย่อยพี่เขาดูไม่ได้ผิดอะไรครับตรงนี้ดูถูกต้องครับเพียงแต่ว่าตัวเทรนนั้นมันอ่อนแอครับเพราะอะไรเพราะว่า พี่ดูเทรนหลักจาก18บาทเหลือ6บาทอะ ตรงเนี้ย ยังไม่ได้แข็งแรงถ้าพี่เล่น พี่ต้องใช้ stop loss คือ 5.7 อย่าไปใช้ต่ำกว่านี้ แย่หรือ พี่จะรอดูวันนี้ก็ได้ถ้าวันนี้เล่นไม่ต่ำกว่า6บาทพี่เล่นได้ อย่าให้มันย่อลึกมากถ้าย่อลึกแปลว่ามันไม่เอาแล้ว นะอย่างที่คอมเมนต์มาเนี่ย ต้องรอย่อไหมมันไม่ควรจะย่อเลยมันควรจะยืน นะมันควรจะยืนอยู่ตรงนี้อยู่ 6.10 6.05 6.00 แล้วควรปิดเป็นสีเขียวด้วยถ้าปิดสีแดงนี่ก็ต้องระวัง นะครับ เป็นตำแหน่งที่พูดตรงๆว่าไม่ควรย่อ อย่างขี้เหร่คือพักออกข้างหรือไม่ก็ต้องขึ้นเลยนะครับ แล้วก็เล่นสั้นนะฮะเน้นว่าเล่นสั้น รบกวนขอแนวโน้มอิชิค่ะเขาสะสมเอาพี่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับวันนี้ตอนเช้าผมลงคลิปตัวอิชิอัปเดตล่าสุด Q3 2567 แล้วก็แผนในการสะสม ว่าเขาน่าจะเป็นสายถือยาวเนาะ มีแผนในการสะสมของอิชิเอาไว้ให้ด้วย ซึ่งเป็นแผนที่น่าสนใจมากพี่เป็นสมาชิกอยู่แล้วเข้าไปดูคลิปได้นะครับส่วนใครที่อยากจะเข้าดูและอยากจะสมัครเป็นสมาชิกก็สามารถสมัครได้ที่ ใต้คลิปนี้นะมันจะมีคำว่าสมัครอยู่นะฮะ ขอมุมมองไว้อ๋อเดี๋ยวต้องตอบ ประชาชนทั่วไปด้วยมาตัวอิชิเนี่ย อิชิเทรนล่าสุดเป็นขาลงยังไม่มีสัญญาณของการกลับตัวการสะสมในชุดนี้อาจจะเป็นจังหวะที่ไม่เหมาะสมเนาะแต่แผนอันนั้นผม ให้รายละเอียดลึกๆเอาไว้แล้วนะครับ ขอมุมมองไว้กับเครนด้วยครับ ควรเข้าจังหวะไหนดีอ่ะ ไว้กับตัวยัง ไว้ดึงโอ้โหอ่อนมากแต่ทำไม volume มันดีวะ ฮะ เอ้ยทำไม volume มันมาวะแต่ว่ามันไม่ยืนอ่ะ มันคือ volume ขายใช่ไหมแบบนี้ ไม่น่าเล่น ผมแทงไว้ก่อนว่าไม่น่าเล่นนะครับมองว่าเป็น volume ในการขายเพราะว่า volume ที่โผล่มา2,500,000เนี่ย ถ้ามันยืนสัก 3.9 นี้ จะเชียร์เล่นเลยแต่ว่า โหมันกดลึกมากนะฮะแสดงว่ามันมีแรงซื้อจริงแต่ก็มีแรงขายกบลงมา ก็ข้ามไปก่อนก็ได้นะครับส่วนเคลน เฮ้ยสวยกว่า เคลนจะดึงได้ดีกว่าแล้วก็ยืนเห็นไหมฮะมี volume เข้ามา support 6 ล้าน เนาะตรงนี้แล้วก็ยืนได้ เล่นได้ครับ stop loss เอาไว้ที่46 ตังค์ได้นะฮะ ควรเข้าจังหวะไหนดีโอเคตอบไปแล้ว Inset วันนี้หลุด 2.8 แบบนี้ไม่สวยแล้ว ทุน 2.94 พอมีโอกาสถึงทุนไหม ถ้าหลุดมันไม่น่าจะกลับมาเร็วๆนะฮะ Inset อ๋อ โอเค ทุน 2.80 พี่ทุน 2.8 พี่ ใช่ไหม อ๋อทุน 2.94 ก็ไม่ได้แย่อะไรนะจริงๆตามกรอบตรงเนี้ยเนี่ยมันก็คือ โซนของการพักตัวขาลงอะเนาะ stop loss จริงๆควรจะอยู่ที่ 2.66 แต่ตำแหน่งตรงเนี้ย ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะ และการพักตัวจริงๆอ่ะมันไม่สวยมาตั้งแต่วันที่27แล้ว แล้วอันนี้ก็ทิ้งธรรมดารอดูวันนี้ก็ได้ครับวันนี้จะชี้ชะตาว่าควรจะถือหรือไม่ถือเพราะว่าพี่เขาซื้อไปแล้วใช่ไหม วันนี้ Inset ต้องปิดแท่งเขียวเท่านั้น อยู่ตรงไหนช่างหัวมัน โอเคป่ะ หน้าตาต้องเป็นแท่งเขียวเท่านั้นน่ะถ้าเป็นแท่งแดงพี่ cut loss cut ทิ้งได้เลยไม่ต้องให้มันหลุด 2.66 แต่ถ้าวันนี้เป็นแท่งเขียว ยังสามารถถือต่อได้ เนี่ยเห็นไหม ศาสตร์เรานี่มันลึกมาก <laughs> เอาหมดคำถามละโอเค ก็ก่อนจากกันไปนะครับใครที่อยากจะ รับข้อมูลนะช่วงตลาดหุ้นขาลงเนี่ยเป็นช่วงที่เหมาะที่สุดแล้วครับในการทำการบ้าน แล้วข้อมูลที่เราให้เนี่ยคือแน่นปัก บอกเลยนะ แนะนำให้สมัครครับ เพื่อที่จะดูข้อมูลก่อนถ้าเห็นว่ามันโอ้แค่นี้เองแบบพื้นๆยกเลิกได้เลยครับ แต่ถ้าคิดว่ามันมีประโยชน์โดยเฉพาะระดับ750เนี่ย ถ้ามองว่าเฮ้ยมัน มันเอาไป adapt ได้แล้วมันทันสถานการณ์ปัจจุบันข่าวอะไรมาอัปเดตอัปเกรดให้ก่อนเนี่ยนะผมแนะนำว่าอยู่เป็นสมาชิกกับเราต่อไปนะครับ ก็มี 3 ระดับนะเพื่อนๆสามารถกดเลือกสมัครได้เลยเนาะ ระดับ 300 กับ 410 เนี่ยได้เท่ากันมี 3 รายการ รายการสอนหุ้น รายการหุ้นดีราคาถูก แล้วก็อัปเดตหุ้นรายสัปดาห์นะครับส่วนระดับ 750 จะมีคอร์ส Elliott คอร์ส TFEX ให้ แล้วก็ยังมีรายการอื่นๆตามมาอีกนะฮะ สนใจก็กดได้เลยหรือว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ line@ Money Hero ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย